ครับพบกับบ่าวตุ๊กชาแนลตอนเย็นนะครับ เสี่ยซุยครับตอนนี้เลี้ยงไก่ เช็ดไก่ตามกลางคืนครับ นี้ ซุ้มเสี่ยซุยทรานสปอร์ตครับนี้ เสี่ยซุยนี่เขามีหกล้อประมาณสิบคันครับเนี่ย เลี้ยงไก่ด้วยครับขยันขนาดไหนครับคนเนี้ยยัง
อันนั้น อันนั้นอาชีพเสริมอันนี้อาชีพหลัก
อ๋ออ๋ออันนี้อาชีพหลักครับโสดโสดโสดอยู่ใช่ไหมครับ
อันนี้อาชีพหลัก โสดโสดโสดครับ
โสดครับโสดครับเนี่ยครับ <laughs> นะครับ เลี้ยงสามอยู่สามตัวครับดูครับ อุดมสมบูรณ์ครับกล้วยเป็นหวีครับ บรรยากาศที่ซุ้มครับดูครับ เลี้ยงไม่เยอะครับ เน้นไก่เก่งครับ นะครับ นี่อยู่กับธรรมชาติครับหนาวอากาศเย็นๆครับ เดี๋ยวนะครับตัวนี้ ตัวนี้ตีได้หลายบาทครับตัวนี้ ด้านหน้าก็ น่าจะตีประมาณ สองหมื่นถึงห้าหมื่นครับตัวนี้ เจ้าสาครับ นะครับ โครงสร้างดีครับตัวนี้ สา สา หนาวครับ ดูครับ พักผ่อนยามเย็นครับ กินข้าวกินปลาเสร็จแล้วก็คลุมมุ้งให้นอนครับ สองอาทิตย์ครับ เดี๋ยวจะมารายงานผล คู่เกิดชนะมาแล้วครับสองหมื่นสองครับ ตัวนี้เสมอมาเที่ยวนึงแล้วก็ กำลังจะตีอีกสองอาทิตย์ครับตัวนี้ ทำการแสดงครับ ฝากติดตามเจ้าสาโหดนะครับ